แกงคั่วตะลิงปลิง ตั้งกระทะ นำหัวกะทิใส่ลงไปเพื่อเคี่ยวพริกแกง กะทิเดือด เราก็จะนำพริกแกงคั่วลงไปเคี่ยวให้แตกมันหอมได้ที่ ตะลิงปลิงเราก็จะไปหั่นเป็นแว่นแล้วนำไปล้างเกลือสองรอบ เรียบร้อย เราก็จะเอาตะลิงปลิงใส่ลงไป เสร็จแล้วเติมหัวกะทิลงไป ปรุงรสใส่เกลือลงไปเล็กน้อย น้ำตาล น้ำปลา เดือด เราก็ชิมรสชาติ ตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งลงไป รอจนเดือดกุ้งสุกก็เป็นอันเรียบร้อย แกงคั่วตะลิงปลิง